สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันอาทิตย์เนาะเที่ยงเที่ยงอุพามา ดูบรรยากาศที่ดิน องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้มีที่ดิน ขนาด2 ไร่นะ แปลงสุดท้ายแล้วค่ะ พามาดูบรรยากาศเพื่อนบ้านที่ โอนกรรมสิทธิ์แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศริมบึงนะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าแปลงแรกเขาทำเป็นลานกางเต็นท์นะคะ เปิดให้พักแล้วด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็แปลงที่อูจะพามาดูวันนี้ก็จะเป็นแปลงของโดเมลอนนะ แต่ว่าเราพามาดูบรรยากาศ ตรงนี้มีทั้งหมด เปิดไปเฟสแรกเนี่ยค่ะ จะเป็นนี้ จะเป็นขนาด2 ไร่อะค่ะ ด้านนี้ 28 แปลงนะ เนี่ยค่ะ ก็คือจะ ปกติจะพาดูด้านหน้านะ วันนี้พามาดูด้านหลังค่ะ ทุกแปลงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่ติด บึงบัวสีม่วงชมพูแบบนี้เลย เป็น บึงบัวน้ำจืดนะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นบ้านพักริมน้ำกัน แล้วก็มีลำรางน้ำใสๆแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ เป็นการเริ่มลงต้นไม้ละ ใกล้จากกรุงเทพแค่ 50 กิโลเมตรนะคะ แนะนำเลย บรรยากาศดีมากนี่เกือบเที่ยงแล้วนะ ดูต้นมะม่วงต้นนี้ เนี่ยค่ะ แอบมาดูบ้านของท่านลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ม่วงดกมากเลยอะ นี่เพิ่งซื้อไปปีเดียวนะคะ เนี่ยก็ร่มรื่นได้ขนาดนี้นะคะกำลังสร้างบ้านพักขึ้นมาแบบถาวรเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ช่วงที่มาทำก็เนี่ยกางเต็นท์อยู่แบบนี้อยู่ นี่ค่ะ ก็มีเอา ท่อมา ปลูกต้นไม้นะ อันนี้ก็ลงเป็น มะละกอนะ นี่ค่ะ แปลงที่จะขายจะเป็นแปลงนู้นนะ ขนาด2 ไร่ ตรงนั้นมีความพิเศษก็คือมีเป็นโรงเรือนสำหรับปลูก พืชผักนะ ตอนนั้นก็ที่เคยรีวิวไปก็ลงเมลอน แล้วก็ตอนนี้เห็นเขาลงเป็นแตงโม เดี๋ยวอุพาเข้าไปดูค่ะ ตรงนี้ก็มีน้ำประปาของโครงการให้ใช้ทุกแปลงเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ให้ดูนะคะ ขนาด2 ไร่ เดิมทีทางโครงการก็จะทำเป็นลำรางให้นะ เดี๋ยวพาไปดูลำราง แล้วแต่ลูกค้าออกแบบเนาะ แปลงนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นดึงน้ำมาจากบึงบัวใช่ไหม ค่ะ แล้วก็เป็นลำรางนี่ทำสะพานสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็มีบ่อเก็บน้ำ จากตรงนี้ไปอะค่ะ มีทั้งหมด 28 แปลงเนาะ อันนี้เป็นแปลงที่1นะคะ ขนาด2 ไร่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูน้ำนะ น้ำใสมากเลยนะคะ เห็นไหม ตัวนี้เป็นรูปเลข8นะ เราก็จะมีเป็นขอบบ่อตลิ่งแล้วก็ลงต้นมะพร้าวไว้นะคะ ถนนกลางแปลงก็เป็นไฟฟ้า3เฟสนะ เป็นถนน2เลนสวยๆเลยนะคะ ไฮไลท์ค่ะ ตอนนี้มี เป็นแปลงข้างหน้านะคะ ขนาด2ไร่แล้วก็ติดบึงโซนหน้าเลย แล้วก็ข้างหน้าเพื่อนบ้านก็คือเป็น จุดกลางเต็นท์แบบสวยๆเลยนะคะ เป็นลานกลางเต็นท์นะ ติดกับถนนคลอง30นะคะ ถ้าวิ่งมาจากกรุงเทพก็คือ วิ่งถนนรังสิตนครนายกนะคะเลี้ยวซ้ายก็จะเจอถนน4เลนแยกคลอง30มาประมาณเพียง3กิโลนะ แล้วก็ มาเจอทางเข้าคลอง30มาถึงจุดนี้แค่2กิโล ใกล้มากๆเลยนะคะ ไงเจอแม่อูที่แปลงที่ดินนะคะ เหลือแปลงสุดท้ายค่ะ